เฮ้ฮะชะ
แสดงแล้วจ้า
เฮ้ฮะชามาแล้วแม่จ๋า
ลิเกแสดงแล้วจ้าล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 า พอถึงเวลารำร้อง พี่กลองดังก้อง
เกี่ยวกับ
เฮ้ย วัยรุ่นหนุ่มสาวกราบเท้าผู้แก่เท่าทุกท่าน ส่งเสริมเลื่อมใส สินไทยได้มาตรฐานเป็นโบราณโบราณผู้คนกราบกรานนั่นคือลิเก ประเทศชาติไม่ทิ้งรักจริงไม่ทิ้งสินไทย
จ้า
ให้อนุรักษ์กันไว้อย่าปล่อยให้สินไทยว้าเว จะบวชลูกบวชหลานต้องการจะหาลิเก อย่าปล่อยสิ้นโซเซเที่ยวเตรไปเล่นสตริง อนุรักษ์กันไว้
อนุรักษ์กันไว้
จะลงกันไว้
จะลงกันไว้
ศีลธรรมของไทยอย่าได้ทอดทิ้ง แก้บนกลจุกสนุกจริงๆไม่ทิ้ง ลิเกของไทย
ลิเกของไทย
เหยียดย่ำยามเย้ยต่อเติมว่าศิลปิน มาขายเสียงขายศีลหากินไม่พออย่าใส ช่วยประคับประคองลิเก ให้กองเกลียงไกล อยู่ช่วยสินไทยให้โกเกหาสังขยอมไปชม สันขยอมมาแล้ว
สันขยอมมาแล
สันข้ยอมเล่นแล้
ว สันขยอมเล่นแล้ว
ว แม่จ้าอย่าแซวให้โศกให้สัน
จะจะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่สวยแต่ซื่อไม่ดื้อไม่รั้นจะเหยียดหยาม กันไปยาย
กันไปใหญ
เราหากินทางศี
่
จ้า
ลไม่ได้หากินทางสวย
จ้าจ้า
เราไม่เล่นฉาบฉวยเอาความสวยมาโชว์ก็ไม่ใช่ รูปประทำนามประทำโทคนมันงามไม่รู้จะทำก็อย่างไร แม่จะเห็นใจสั่นขยอมด้วยมาช่วยกันเชียร์ ปู่ย่าตายายนางเอกเราก็สวยแล้วก็มาช่วยกันชม Hello OK มาชมลิเกนะแม่ตากลม เมื่อถึงเวลา มาแล้วส่งเสียงเจือยแจว ฝากใจ เสียงจากสันขยอม ขอกราบหน้านายพี่น้องไกลไกล ฟังก่อน มีทุนน้อยอยากจัดงานปีนี้ อยากหาลิเกดี มาแสดง ไม่ว่างานวัดงานจัดงานแจ้งหาพวกเราสิไม่แพง พัดผ่อน ถ้าหากอยากได้เชิญติดต่อกัน หากอยากได้ละก็ เชิญติดต่อกันจะได้ชมผลงานนั้น แน่นอน